หนุ่มกรรชัยถึงกับร้องโอ้โห หลังพยานเล่านาทีสำคัญ สาวซิ่ง BMW ชน 3 แม่ลูก รายการโหนกระแสวันนี้ได้ร่วมพูดคุยกับครอบครัวผู้เสียชีวิต ซึ่งประกอบไปด้วยพยานที่เห็นเหตุการณ์รวมไปถึงคนที่เป็นทั้งสามีและพ่อ รวมกับป้าและลุงของ 3 ชีวิตที่นั่งรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านในวันนั้น ก่อนที่จะโดนนางสาวจิรันธนิน ผู้ขับรถ BMW ซิ่งเสยท้ายบริเวณสะพานข้ามทางรถไฟ บ้านหนองมุก ตำบลตาดแดด อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร จนกระทั่งเสียชีวิตทั้งหมด โดยช่วงตอนหนึ่งที่พยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าอยู่นั้น หนุ่มกรรชัยละถามว่าตลอดเวลาที่เธอกำลังช่วยเหลือ นางสาวจิรันธนินผู้ขับรถ BM อยู่คนขับไม่ได้บอกพยานสักคำเลยว่าเพิ่งชน3แม่ลูกมาไม่ได้บอกสักคำได้แต่พยายามหาแต่แมวของตนเองทำให้หนุ่มกรรชัยนั้นหลุดอีกคำออกมาอย่างสุดทนว่าใจแม่งได้จริงๆพยานก็ได้เล่าต่อไปอีกว่าอาการของนางสาวจิรันธนินผู้ขับ BM นั้น เธอไม่แน่ใจว่าเมาอะไร แต่ในรถไม่ได้มีกลิ่นแอลกอฮอล์ใดๆ แต่ลักษณะท่าทางของนางสาวจิรันธนินผู้ขับรถ BM เหมือนกับเมาอะไรสักอย่าง จนหนุ่มกรรชัยร้องโอ้โหออกมา ก่อนถามย้ำว่าทำไมคิดว่าเธอเมาอย่างอื่น ซึ่งทางพยานได้บอกว่า เพราะอาการของนางสาวจิรันธนินผู้ขับ BM ณตอนนั้นไม่ปกติ อาการของเขาไม่ปกติเหมือนกับคนกลัวทั่วไป มันบอกไม่ถูก แต่ถ้าถามว่าเหม็นกลิ่นเหล้าไหม ในรถของเขาก็ไม่เหม็น ไม่มีกลิ่นแรง ในรถจะมีขวดเหล้าไหม อันนี้เราไม่เห็น แต่ในใจเราคิดว่าเขาเมา แต่ไม่รู้เมาอะไร นาทีนั้นอารมณ์เขาทั้งโกรธ เกรี้ยวกราด และตะคอกใส่เรา แต่ดูออกว่าเขาไม่ได้โกรธเรา อาจจะโกรธแมว โกรธแฟน สิ่งแวดล้อม แต่แค่พูดไม่ค่อยดีใส่ พยานเล่าอีกว่าเธอก็พยายามช่วยนางสาวจิรันธนินผู้ขับ BM หาแมว ก่อนจะมาเจอว่าแมวนั่งอยู่ในรถตรงข้างๆ พนักพิงนั่นแหละ จึงบอกให้นางสาวจิรันธนินผู้ขับ BM มาอุ้มแมวไป ก่อนที่เธอจะอุ้มแมวพร้อมกับโทรศัพท์ไปด้วย จากนั้นก็มีคนมาบอกว่ามีคนเสียชีวิต3ศพให้ช่วยไปดู ซึ่งนาทีนั้นเชื่อว่านางสาวจิรันธนินผู้ขับรถ BM ได้ยิน แต่เธอก็ยังไม่เล่าเรื่องที่เกิดขึ้น เพียงแค่บอกว่าเธอไม่เป็นอะไร ไม่มีอะไร ตอนที่เกิดเหตุชนเขาไม่ได้รับบาดเจ็บเลยสักนิดเดียว ซึ่งถ้าเขาจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้น เขาสามารถบอกได้ แต่เขาไม่บอกอะไรเลย จากนั้นตัวพี่ก็จะลงไปช่วยคนที่โดนรถชน พี่จึงบอกคนที่อยู่แถวนั้นว่าให้ช่วยดูรถหน่อย อย่าให้ใครดึง memory card ไป เพราะคือหลักฐานสำคัญ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ